เรามาอัปเดตร้านทำผมแม่ปอยกันนะคะ ไม่ใช่แม่ปอยสิ มีนสามขา Hair Salon ใช่ไหม นี่อยู่ที่เชียงรายตลาดล้านเมืองครับ ตอนแรกว่าจะเปิดวันนี้ 14 เดือนนี้ แต่ว่าเปิดไม่ทันจริงๆ เพราะเราจำจัดร้านไม่ทัน ให้สังเกตนะทุกคนเข้ามาตลาดล้านเมืองตรงเชียงรายนะ ให้สังเกตฝั่งซ้ายมือฝั่งขาเข้า ไฟของเราจะเป็นสีชมพูแบบมินิมอลนะ <laughs> สังเกตซ้ายมือนะ แล้วก็เปิดประตูเข้ามาเลย นี่ โอ้ใครล็อกวะ ร้านของเราก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เราทำกันมา 2 เดือนแล้วเนาะ ก็ยังไม่เสร็จกันสักที แต่ฤกษ์งามยามดีเรากะไว้ว่าประมาณวันที่ 19 เราจะเอาให้ทันให้เสร็จนะครับ จะพร้อมให้บริการทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นตัดสระดัดยืดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาร ไม่ว่าจะทำแบบเคมี ทำสี ทำฟอก ทำทุกอย่าง ร้านเราทำได้ทุกอย่างนะทุกคนนะ
ทำทุกเพศไหมคะ
ทำทุกเพศครับ ไม่ว่าจะเป็นทอมชายเกย์กระเทยผู้หญิงได้หมดทุกคน ร้านเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะแม่ปอย แม่ปอยเป็นลูกค้าคนแรกของร้านมีนสามขา Hair Salon นะคะ มาดูแม่ปอยกันค่ะ สาเหตุที่ไม่เสร็จก็เพราะว่าเนี่ยติดทีวียังไม่ได้นะ เพราะว่า ทีวีหาย
น็อตหาย
น็อตหาย ซื้อทีวีมาโดนโพดวันนี้น็อตเหี่ย
เหี่ย
ซื้อทีวีมาถึงไปเป็น 2 เดือนน็อตเหี่ยหาไม่เห็น แม่ปอย มาสัมภาษณ์แม่ปอยกันก่อนนะคะ โอ้ นี่ แม่ปอยเป็นไงบ้างคะ รู้สึก feel เป็นยังไงบ้างคะ
สบายหัวมาก
ส่วนพนักงานสระของเรานี่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ น้องเฟรชชี่ที่ไปไล่จับปูนาด้วยกัน ใครจำคลิปนั้นได้ไหม ที่เราไปไล่ขุดปูนาด้วยกันน่ะ ใช่ไหมคะน้องเฟรชค่ะ นี่น้องเป็นสาวสองที่น่ารักมาก น้องเป็นพนักงานที่ร้านเรานะคะ อันนี้ก็คือไม่ได้มีประโยชน์อะไร <laughs> คือมานอนพักหายเหนื่อยเฉยๆนะ
ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็เดี๋ยวเราชวน <laughs> ส่วนชั้น 2 เราจะทำเป็นประมาณแบบว่าสปาอะไรนวดหัวหลับสบายอะไรนี่แหละ
สปาคอบาไหล่
สปาคอบาไหล่ชั้น 2 แต่ว่าเรายัง renovate ไม่เสร็จ เอารอไว้ก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ขอเปิดรับสมัครช่าง ช่างใหญ่นะ ช่างใหญ่ที่สามารถจบงานเองได้ ตัดผมหญิงชายได้ เรื่องสีเรื่องดัดอะไรสามารถทำงานได้จบงานได้ นี่มีรับสมัคร ถ้าคิดว่าแน่ก็เข้ามาเลย เรื่องเงินเดือนว่ากัน มา อ่ะ ชมร้านสักนิดๆหน่อยๆนะคะ แบบมินิมอลไม่มีอะไรมาก มาดูเบาะนั่งนะคะ กลัวลูกค้าจะปวดดาก เพราะว่าบางทีผู้หญิงเนาะ ทำสีผมน่ะ เวลาทำสีผมมันยืดอะไรนาน มันนาน เราก็ทำแบบว่า สั่งแบบนิ่มพิเศษมาให้นั่งสบายเลย จับดูทุกคน เนี่ย นั่งสบายมากเลยนะ นี่ กระจกก็แบบมินิมอล มินิมอลสวยๆ ด้วยความที่ชอบสีเขียวอยู่แล้ว แต่ถ้าจะเขียวแบบสี ถ้าจะเขียวปีกแมงทับเลย มันก็สิคือหมอลำเหมือนนะ ก็เลยเอาเขียวแบบคลึมๆ จักนิดนึงนะ อะไรนะ ผู้หญิงอ่ะเขาเรียกอะไรนะ ซาลอนเหรอก็จะมี 3ครั้งละ3คนต้องถ้าแบบว่าคิวเยอะๆเราก็จะเปิดรับเป็นจองคิวนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้ก็คิวล้นมาประมาณ45คิวแล้วครับ
ซาลอนค่ะ ถูกต้อง อ่ะ
แล้วก็45คิวแล้วเพราะว่าตอนแรกเราบอกว่าเราจะเปิดวันที่ 14โอเค
ใช่ใช่ อ่ะ barber
barber วิ
ไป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 
barber ผมตัดผมผู้สองผู้ชาย นี่ ตัวบักไง ผู้ชายตัวอ้วนๆใหญ่ๆหนัก150โล สามารถนั่งได้สบายๆเพราะมันตัวใหญ่มาก
ถูกต้อง
นี่นั่งได้สบายนะคะ
อืม
สำหรับใครที่อยากให้ผัวมาเปลี่ยนทรงผมนะครับก็สามารถมาที่ร้านเราได้ร้านเราก็รับออกแบบทรงผมผู้ชายด้วยนะโค้งนายจังสั้นจังซี่สร้างเพิ่นกับมีประสบการณ์หลายสิบปี ส่วนฉันนะก็ไว้ผมยาวหาสร้าง <laughs> สิตัดผมก็ว่าได้ตัดย้อนว่าถ้าร้านเจ้าของเปิดก็สิเอาหัวเจ้าของนี่เป็นแบบเอาเถอะไปใครสนใจมาใช้บริการก็มาได้นะครับขอบคุณครับ